ดๆมาพร้อมรีเอา มานี่กันมานี่กันมาดูนี่กัน คัน ELEKTRA SHOOTER Jigging นะคะ ตัวนี้ปี All New ปี 2024 จัดโหดโหด มาพร้อม recessed แต่งนะคะด้ามแต่งทรงสปอร์ตนะคะนี่ hoodle อย่างเท่นะคะเนื้อ blank เป็น blank solid carbon นะคะอันนี้เป็นตัว teaser นะคะมาแค่ weight ละ10คันนะคะเอางี้หนู pre-order สั่งวันนี้ส่งวันนี้ได้เลยนะคะมีแค่อย่างละ10คันเท่านั้นนะคะเป็น model year ปี 2024 นะคะเพราะว่าถ้าหมดล็อตนี้มาอีกทีปีหน้าเดือน 3 นะคะนี่คือสั่งผลิตมานะคะนี่ตัว pre-order นะคะตัวนี้ เป็นเนื้อ blank solid carbon นะคะไม่ใช่คันตันนะคะเป็นกาไฟเกรดพรีเมียมนะคะเนื้อ blank solid carbon นี่ก็คือแบบเหนียวด้าเหนียวมากอย่าไปทำอย่างนี้กับคันอื่นนะคะเพราะว่าหักแน่นอนนะคะมาเหมือนเดิมนะคะทรงสปอร์ต recessed แต่งสีอย่างนี้เน่ solid carbon ultimate jigging นะคะเป็นคันสำหรับ jigging นะคะสีจะออกม่วงม่วงออโรรานะคะประกายวิบวับ 3D นะคะตัวนี้หนูบอกเลยว่าโคตรสวยนะคะหยิบขึ้นมาเนี่ยคือได้ของมาปุ๊บต้องรีบหยิบมาเลยนะคะมีทั้ง spin แล้วก็ base spin จะเป็นซองสีส้ม base จะเป็นซองสีเหลืองนะคะมา ฟังกันให้จบที่คลิปนี้นะคะ ตัวเก่าเนี่ยเขาจะทำเป็นท่อนเดียวนะคะเป็น6ฟุต3ท่อนเดียวแต่ว่าตัวเนี้ย พิเศษคือ ต่อโคนมาให้นะจ๊ะงัดได้แบบเมื่อกี้นะคะไร้รอยต่อทอเต็มผืนนะคะมามี3 weight นะคะความยาว6ฟุต3ต่อโคนนะคะมาเริ่มต้นด้วยที่ weight แรกนะคะ PE 0.8 นะคะ 0.8 นะคะตัวนี้หนูบอกเลยว่าเล่นเหยื่อน้ำหนัก20ถึง120กรัมนะคะ ใครจะเอาไปตีหมึก tip run งาน jigging เล่นได้อยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องปกติของคัน jigging นะคะ ไกด์จะเป็นไกด์ SIC นะคะ รองรับสายเอ็นแล้วก็สาย PE แล้วก็เล่นงานทะเลได้นะคะเขาเป็นคันทะเลคัน jigging ผลิตมาเพื่อออกงานทะเลนะคะเพราะฉะนั้นเล่นงานทะเลได้หายห่วงนะคะมาดู weight ที่2กันนะคะ นี่โคตรหล่อแบบสีแบบถ้าโดนแดดเนี่ยนะ หล่อแบบตะโกนนะคะแล้วข้อสำคัญคือ ราคาฟังท้ายคลิปนะคะมีว้าวแน่นอนนะคะ เห็นความเหนียวความเท่สวยขนาดนี้นะคะตัวนี้จะเป็น PE 1-2.5 นะคะ โอ้ย 1-2.5 นะคะตัวนี้หนูบอกเลยว่าเล่นงาน jigging เนี่ยใส่รอกเบอร์ 3,000 4,000 ได้สวยๆนะคะออกหมายนอกหมายในได้นะคะใครที่ชอบแบบอ่อนหน่อยเล่นได้ตัวนี้เลยนะคะออกหมายนอกได้ด้วยนะคะ PE 1-2.5 เนี่ยน้ำหนักเหยื่อ jig อยู่ที่30ถึง150 กรัมนะคะ30ถึง150 กรัมโอ้โหปลายเด้งแบบ ดึง ดึง นะ มาต่อกันที่ weight โหดนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบเฮ้ยพี่ผมไปออกหมายนอกอย่างเดียวเลยครับเผื่อจะกลับมาตกปลาสวายด้วยไอ้ยะเอาสิครับเล่น weight นี้นะคะ PE 2-4นะคะ weight ใหญ่สุดของเขานะแต่ ใหญ่ แต่ไม่กระด้างเลยนะคะเนี่ยเด้งแบบดึงดังนะคะเด้งแบบดึงดังนะคะเนี่ย ตัวนี้ก็จะออกแบบแข็งหน่อยนะ ให้ตัวแบบแข็งๆหน่อยเห็นได้ชัดนะคะแต่ว่าไม่กระด้างนะคะเพราะถ้ากระด้างเนี่ยงอแบบนี้ไม่ได้นะคะถ้าเป็นคันอื่นงอแบบนี้ไม่ได้นะน้องๆหนูๆอย่าไปจับคันคุณพ่อหรือไปตามร้านแล้วไปงออย่างนี้นะหักนะหนูบอกไว้ก่อนนะตัวนี้แนะนำว่าใส่กับรอกเบอร์ 4,000 ถึง 5,000 งาน jigging นะคะหรือจะเอาไปตกสวายบ่อก็ย่อมได้ไม่ผิดนะคะเพราะหนูเจอคลิปคนเอาไปเล่นสวายบ่อเยอะมากนะคะ ตัวนี้ weight 2-4นะคะ PE 2-4 ก็คือ40 4 20 40 ปอนด์นะคะสายรับน้ำหนักเหยื่อ jig เนี่ยที่เล่นเหมาะสมก็คือ50 ถึง 200 กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นหนูบอกเลยว่า ไปหมายนอก ที่งานโหดเจอตัวใหญ่จัด weight โหดได้เลยนะคะคันน้ำหนักเบานะคะไม่กระด้างนะคะไกด์สวยนะคะ เบสก็มานะคะแต่ว่าเดี๋ยวเบสดูที่ว่าจะรีวิวทันไหมนะคะเบสจะเป็นซองสี เหลือง แอบให้ดูหน่อยเหมือนกันทุก weight เลยนะคะมี3 weight เหมือนกันนะคะใครที่ มองหาคัน jig จะไปออกหมายแล้วรอปีหน้าไม่ไหวสั่งตอนนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าได้มาแค่10คันเท่านั้นอย่างละ10คันน่ะพี่ลองคิดดู จะบอกว่า pre-order ก็ยังไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้มันเป็น model year ปี 2024 ปีหน้านะหมดล็อตนี้มาตัวจริงจะมาของจะมาปีหน้านะคะจัดโปรนะคะจาก 1,990 บาทนะคะเหลือเพียง 1,590 บาทนะคะ EMS 100 บาทโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะจ๊ะ